สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งาน spread operator หรือว่าการ unpack ค่า index ใน list หรือใน array เนี่ยออกมารวบรวมออกมานะครับอยู่ในที่เดียวกันสมมติผมมีค่าตัว array ชื่อว่า number มีค่าเท่ากับ array 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานตัว spread operator นะครับ ก็คือสมมติถ้าเกิดเราบอกว่าอยากให้มันแสดงตัว array ออกมาทาง console log นะครับ ก็เป็น console log แล้วก็ภายในวงเล็บ number แบบนี้ พอแสดงแบบปกติเนี่ย มันก็จะแสดงค่าเป็น array มีวงเล็บเปิดปิดแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราใช้ operator spread operator ก็คือจุด 3 ตัวนะครับ จุด 3 ตัว ก่อนหน้าตัวแปร สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะนำเอาค่า index ทั้งหมดเนี่ยมาเขียนรวมกันครับรวมกันในที่เดียว โดยไม่มีวงเล็บเปิดปิด มาเขียนรวมกันแบบนี้เลย ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่า ในกรณีที่เราต้องการหาค่า max หรือค่ามากที่สุดใน array นี้ สมมติเราบอกว่า let maximum เท่ากับเราจะใช้งาน method math math.max เสร็จแล้วนะครับเราบอกว่าเราจะใช้หาค่า max ใน number แล้วให้มันแสดงออกมานะครับพอเซฟปุ๊บเนี่ยมันจะวงเล็บ 10 ไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัว spread operator จุด 3 ตัวข้างด้านหน้าปุ๊บนะครับตัวเนี้ยตัว number เนี่ยมันก็จะแยกออกมาพอแยกออกมาแล้วมันครับมันก็จะหาค่าตัว maximum นี้ออกมา ก็จะได้เป็น 10 แบบนี้ มันก็จะหาได้ง่ายขึ้น ถัดมาถ้าเกิดว่าเป็น string บ้างนะครับ สมมติว่าเป็น list แบบ string ผมกำหนดให้ string มีค่าเท่ากับตัวแปร food แล้วก็ด้านในนะครับอาจจะมีพิซซ่า ผัดไทย แล้วก็โรตีแบบนี้ เสร็จแล้วเราต้องการบอกว่าให้มัน console.log แสดงค่า food เนี่ยออกมาเป็นแบบปกติก่อนนะครับ พอเซฟปุ๊บ มันก็จะแสดงเป็นค่า list แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราใช้ spread operator ครับ spread operator ปุ๊บ มันจะแสดงค่าทั้งหมดออกมาเป็นอยู่ในที่เดียวกันนะครับ ก็คือมันจะ unpack ตัว index ทั้งหมดเนี่ยนะครับออกมา อยู่รวมกัน โอเค นี่คือการใช้ตัว spread operator นะครับ